ดีค่ะ โต๊ะกังเซ็นจูรี่ ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะสำหรับวันนี้ตรงหน้าท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นสร้อยข้อมือขนาด ห้า บาทบ้างนะคะ แต่ว่าลายอาจจะไม่เยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ มาชมในส่วนของเส้นแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นงานสร้อยข้อมือ ห้า บาท ลวดลายจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็มีห้อยตุ้งติ้ง ซึ่งตุ้งติ้งเนี่ยจะเป็นลายหัวใจค่ะ แล้วก็ เลเซอร์ทำสีนะคะ สีสันหลากหลายนิดนึงค่ะ สำหรับเส้นนี้นะคะ จะมีความยาวเหมาะสำหรับคนข้อมือ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เส้นนี้นะคะ เวลาเราใส่ออกมาก็จะหวานๆน่ารักประมาณนี้ค่ะ มีห้อยตุ้งติ้งดวงใหญ่ๆนิดนึงนะคะ สร้อยข้อมือ ห้า บาทลายที่สองนะคะ จะเป็นลายที่เราเรียกว่าลวดลายแปดเสากลมนะคะ สำหรับเส้นนี้จะมีห้อยตุ้งติ้งที่เป็นลายถุงทองด้วยค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ เวลาเราสวมใส่ออกมาจะค่อนข้างดูใหญ่มากๆพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ เวลาเราเลือกซื้อพวกลายที่เป็นกลมๆใหญ่ๆลักษณะนี้นะคะ ออนไลน์นะคะ แล้วเราไม่ได้ลองใส่จริงนะคะ พยายามแจ้งความยาวนะคะ ความ ความยาวของข้อมือจริงๆของเรานะคะ ว่าข้อมือจริงเรายาวเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะให้ทางร้านเนี่ยเขาตรวจสอบความยาวข้อมือจริงให้เราได้นะคะ อย่าแจ้งความยาวของสร้อยให้ทางร้านนะคะ เพราะว่าเราอาจจะกะผิดพลาดค่ะ ซึ่งลวดลายนี้นะคะ เขาจะกินไซส์โดยประมาณ ถ้าเป็นไซส์ขนาดประมาณ สาม บาท ห้า บาทเนี่ย สามารถกินไซส์ได้ถึง สอง เซนติเมตรเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นขนาดสร้อยข้อมือ สาม บาทหรือ ห้า บาท ให้แจ้งความยาวจริงกับความยาวข้อมือของเราเลยนะคะ กับทางร้านที่เราสนใจเลือกซื้อมากกว่าค่ะ แบบที่สามค่ะ ก็จะเป็นลายแบนๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นพวกงานลายแบนๆแบบนี้นะคะ อ่า เราสามารถวัดจากข้อมือของเราและแจ้งร้านไปได้เลยนะคะ สำหรับเส้นนี้ก็จะเป็นงานลายเลสแบนๆธรรมดานะคะ โดยที่เส้นนี้มีความยาวอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรค่ะ แบบที่สี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สายเป็นลายแปดเสาค่ะ แล้วก็ห้อยจี้ตุ้งติ้งหัวใจและดาวนะคะ ลายแปดเสาก็จะแบบเป็นลักษณะเปียๆมัดกันแบบกลมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เช่นกันค่ะ ลายลักษณะเนี้ยจะ เอ่อ ต้องเผื่อขนาดความยาวให้เขาสักประมาณ สอง เซนติเมตรนะคะ แต่ทางที่ดีอย่างที่แนะนำค่ะ แจ้งว่าข้อมือเราเนี่ยยาวกี่เซนติเมตรไปกับร้านที่เราสนใจนะคะ เส้นนี้นะคะ ตอนสวมใส่ออกมาสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กินเบอร์เกอร์ โดยเส้นนี้นะคะก็จะที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ เหมาะสำหรับข้อมือ สิบหกจุดห้า ค่ะ สวยมากเลยเนาะท่านผู้ชม แบบที่ห้านะคะ จะเป็นลายพิกุลกลมค่ะ เมื่อวานก็มีแบบ สาม บาทลายนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ ห้า บาทก็จะค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ลองเทียบกับนิ้วก้อยผู้หญิงตัวเล็กๆแบบโอ้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราสวมใส่ออกมานะคะ ก็จะดูแบบสวยหวานงะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีความที่แบบดูเป็นกำไลนิดนึงค่ะ สำหรับเส้นนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบหก เซนติเมตรค่ะ สร้อยข้อมือ ห้า บาท เส้นที่หกค่ะ สำหรับเส้นนี้ก็จะเป็นงานเลสแบบเกลี้ยงๆนะคะ งานเงาๆไม่ตัดลายใดๆเลยนะคะ ความยาวของเส้นนี้ที่โอได้สวมใส่อยู่นะคะ จะอยู่ที่ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ สวยงามมากนะคะ สร้อยข้อมือน้ำหนัก ห้า บาท เส้นที่เจ็ดค่ะ เส้นนี้จะเป็นงานเลสแบนนะคะ แบบทับลาย น้ำหนัก ห้า บาท ความยาวเส้นนี้จะเหมาะสำหรับคนข้อมือ สิบหกจุดห้า ถึง สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ แบบที่แปดนะคะ ยังคงอยู่กับลายที่เป็นเลสแบนๆนะคะ สำหรับเส้นนี้เนี่ยทางร้านก็จะเรียกว่าลายเลสแบทแมนค่ะ ข้อมือลายแบทแมนเป็นหนึ่งลายนะคะ ที่ใส่แล้วดูแบบไม่ดูผู้หญิงเกินไป ไม่ดูผู้ชายเกินไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นนี้นะคะ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ แบบที่เก้านะคะ น้ำหนัก ห้า บาทค่ะ จะเป็นลายเบนซ์นะคะ มังกรด้านบนนะคะ ด้านหัวที่ แล้วก็ลูกบอลก็เปรียบเสมือนคาบแก้วไว้ค่ะ มีตัดลายแล้วก็จิกเพชรเล็กน้อยนะคะ หัวมังกรค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ สำหรับ ห้า บาท นี่ค่ะ สำหรับเส้นที่โอ้กำลังสวมใส่อยู่นี้นะคะ ก็จะมีความยาวเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ ใส่สวยนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมือใหญ่ๆหน่อยค่ะ แต่ว่าข้อมือนางแบบเนี่ยจะเล็กไปนิดนึงนะคะ เรามาดูเลสบิดตะไบตัดลาย ห้า บาทอีกเส้นหนึ่งนะคะ สำหรับเส้นนี้ก็จะความยาวอยู่ที่ สิบ สำหรับคนข้อมือประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ตันมากๆเลยค่ะ หน้ากว้างก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่ง เซนเศษๆค่ะ สำหรับเส้นนี้ มาดูเลสเส้นนี้กันดีกว่าค่ะ เป็นเส้นที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ สำหรับ ห้า บาท เส้นนี้ก็จะเป็นแบบงานเลสโรเล็กนิดนึงค่ะ ตัดลายได้สวยมากๆนะคะ โอ้ ซูมให้ท่านผู้ชมได้ชมลวดลาย จะมีการตัดลายตรงกลางเป็นแบบขนแมวนิดนึงค่ะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็จะสลับ สองสามลาย ตัดตัดตัดเรียงกันไปนะคะ สวยมากค่ะ เส้นนี้นะคะที่ได้ถืออยู่ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เวลาสวมใส่ออกมาก็ถ้าเป็นข้อมือใหญ่ๆใส่สวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้โอซูมให้ดูนี่ค่ะ สวยมาก สิบแปดจุดห้า นะคะ ข้อมือ ห้า บาทแบบที่ สิบสอง ค่ะ แบบนี้นะคะจะเป็นลาย เอ่อปล้องอ้อยนะคะ แบบเกลี้ยงๆเงาๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะมีห้อย เอ่อ กระห้อยแบบคล้ายๆลูกโลกนะคะ เป็นจี้ตรงปลายเส้นเล็กน้อย ค่ะ สำหรับข้อมือเส้นนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มีความยาวอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เป็นหนึ่งลายที่แบบเหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรตันๆ แล้วก็เงาๆเกลี้ยงๆนะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ สร้อยข้อมือ ห้า บาทแบบที่ สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นเลสแบบเอ่องานสานนะคะ นิดนึง บริเวณขั้วนะคะ ก็จะดูแบบเป็นงานคล้ายๆงานตอกลาย แล้วก็ค่อนข้างตันมากๆนะคะ วิธีการสานก็จะสานด้วย ลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นหนึ่งลายที่ตันมากๆนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีความหนาอยู่ประมาณสัก สี่ มิลนะคะ ก็ไม่กินไซส์ค่ะ สำหรับเส้นนี้ก็ความยาวอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ เวลาสวมใส่ออกมาก็จะได้ภาพลักษณ์ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างก็ด้านด้านที่เป็นตัวหัวขั้วนะคะ ก็สวยงามค่ะ ปึ๊บ สร้อยข้อมือ ห้า บาทแบบที่ สิบสี่ ค่ะ สำหรับแบบนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าลักษณะการถักเหมือนแบบเป็น เอ่อ เส้นเดียวเนี่ยค่ะ ลักษณะการถักคือคล้ายกันมาก แต่ว่าเหมือนเอาครึ่งหนึ่งของเส้นนี้มาถักเห็นไหมคะ แล้วก็ค่อนข้างหนาและแข็งแรงนะคะ ตันมากๆเลยค่ะ ความยาวของเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เช่นกันค่ะ แล้วก็หน้าไม่กว้างมากนะคะ ถ้าเทียบกับ เอ่อ แบบสานเมื่อสักครู่ สอง สองเส้นนะคะ ตัวนี้หน้ากว้างจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรค่ะ ลายสวยๆตันๆนะคะ บางท่านแบบหา ห้า บาท แล้วก็ไม่กล้าใส่เส้นใหญ่มากนักนะคะ มาดูแบบสุดท้ายที่เราเตรียมไว้ สิบห้า แบบนะคะ ให้ได้ชมกันสำหรับสร้อยข้อมือ ห้า บาทวันนี้นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายจะมีความยาวอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ข้อมือค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ชอบความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นลายสายลายกระดูกมังกรนะคะ แล้วก็หัวขั้วก็จะเป็นหัวจรวด ตะขออ้วนๆตัวใหญ่ๆนะคะ ห้อยตุ้งติ้งหัวใจและดาวค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ กับข้อมือ ห้า บาทนะคะ หวังว่าเพื่อนๆของ Channel เรานะคะ แล้วก็แฟนเพจจะถูกใจนะคะ สิบห้า ลายนี้นะคะ ที่นำมาได้ให้ชม แล้วก็ถ้าเกิดเรามีลวดลายเข้ามาใหม่ๆสวยๆนะคะ แน่นอนเราจะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดลวดลายสวยๆแบบนี้ และนำมาให้ชมกันอีกนะคะ ถ้าอย่างไรก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ